ใครกำลังมองหา Chanel Drawstring ดูคลิปนี้รู้เรื่องค่ะ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Benz ในช่องของ Benz ช่องนี้ ยังไงใครที่เพิ่งมาใหม่ก็ฝากกด Subscribe ให้กับ Benz ด้วยแล้วกันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ Benz ก็มาด้วยกระเป๋ายอดฮิต ซึ่งหลายๆคนตามหาและมีคำถามเข้ามามากมายว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อ และก็เปรียบเทียบกับรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะคะ โดยวันนี้คลิปนี้ที่ Benz ทำมาเนี่ย มันก็จะเป็นตัว Chanel Drawstring ซึ่ง Benz เคยทำก่อนหน้านี้ ก็ค่อนข้างที่จะนานมากแล้ว ตอนนี้ Chanel ก็ได้ออกกระเป๋าตัวใหม่ก็เป็น drawstring เหมือนเดิม ลักษณะเหมือนเดิม และมีความแตกต่างกันในเรื่องของหนัง แต่ในเรื่องของรูปแบบเนี่ย เป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันเลยละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ มาเปิดกันเลยค่ะกับตัวนี้นะคะ Chanel Drawstring ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่ในปีนี้นะคะ ก็ ตัวนี้ค่ะ Benz ก็ตัดสินใจที่ซื้อกระเป๋าใบนี้มา หลายคนก็ยังคงตามหา Chanel Drawstring รุ่นเก่าอยู่ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มันก็ไม่มีแล้ว มันก็จะเป็นรุ่นนี้แทนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นข้อเปรียบเทียบกันว่าระหว่างรุ่นนี้กับรุ่นนั้นนะคะ ควรจะซื้อใบไหน จริงๆ ตอนแรก Benz ก็สงสัยว่าควรจะมีใบนี้เก็บไว้หรือเปล่านะคะ คือหลังจากนั้น Benz ก็เลยขอที่จะเข้าไปลองด้วยตัวเองว่ากระเป๋าเนี่ยมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า เพราะว่าในตอนแรกดูจากรูปทาง Instagram ของแม่ค้าหลายๆคนนะคะ คือตัวกระเป๋าเนี่ยมันดูแล้วลักษณะมันจะใหญ่กว่าใบนั้น ซึ่ง Benz ชอบไซส์ของใบเดิม ซึ่งกระเป๋าใบเดิมมีขนาดและไซส์พอดีกับตัว Benz ดังนั้นคือถ้ากระเป๋ามันเกิดใหญ่เกินไปเนี่ย มันจะไม่เหมาะกับตัว Benz ก็คือจะไม่ซื้อ Chanel Drawstring ที่ Benz ได้มีการรีวิวไปอะค่ะ ก่อนหน้านั้นก็คือมันมีสองไซส์ก็คือไซส์เล็กกับตัวไซส์กลางเนาะ ก็คือไซส์เล็กเนี่ยมันก็จะเหมาะกับความสูงของเรา แต่ว่าไซส์ใหญ่เนี่ยคือตัวทรงของกระเป๋าเนี่ยมันสูงและมันก็ใหญ่เกินไป ซึ่งถ้าเป็นความสูงของเราเนี่ยก็ไม่ไม่เหมาะและไม่สวย ดังนั้นใบนี้ก็เลยเป็นคำถามว่าไซส์จากขนาดไหน เพราะดูแล้วเนี่ยมันอยู่ระหว่างกึ่งกลาง ระหว่างใบใหญ่กับใบเล็กใบนั้น ดังนั้นก็คือพอหลังจากลองเนี่ยก็เลยจะบอกเพื่อนๆค่ะ ที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อกระเป๋า Chanel Drawstring ใบนี้ค่ะ ก็คือกระเป๋าใบนี้ มันเป็นไซส์เดียวกับใบก่อนหน้านั้น ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่กำลังดีและน่ารักเลยค่ะ และมาพูดถึงว่าเปรียบเทียบกับตัวใบนั้นจากประสบการณ์นะคะที่ได้ใช้ แน่นอนว่า Chanel Drawstring เนี่ยคือก็มันก็ไม่พ้นกับการที่มีความเป็นจีบเนาะมีหูรูด และด้วยความที่เป็น Chanel คือเรื่องของภายในอะค่ะ ก็จะเหมือนกัน คือถ้าดูจากกระเป๋าใบนี้ค่ะ ที่เป็นภายในอะค่ะ ก็จะเป็นเป็นช่องกว้าง แล้วก็มีช่องช่องเล็ก ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะคะของ Chanel ซึ่งออกแบบมาก็คือไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรของตัวกระเป๋าเลย ก็คือเปิดมาเจอกระเป๋าเลย แล้วก็มีช่องเล็กๆไว้เสียบการ์ดแค่นี้ ดังนั้นใบนั้นกับใบนี้มีความเหมือนกันค่ะข้างใน และถ้ามาเปรียบเทียบเรื่องของทรงของกระเป๋า คือด้วยความว่ากระเป๋าเนี่ยเป็น drawstring เป็นขนมจีบดังที่กล่าวไปเบื้องต้น ดังนั้นเนี่ยคือทรงเนี่ยเหมือนกัน แต่ต่างที่เห็นได้ชัดอย่างชัดเจนคือในเรื่องของตัวความเป็นหนังอะค่ะ คือกระเป๋าทรงเนี้ยค่ะ รุ่นเนี้ยมันจะออกแนวออกจะดูวินเทจหน่อยกว่ารุ่นนั้นตัวนั้นนะคะในสายตาของเบนเนี่ยมองแล้วมันดูเป็นคลาสสิก ซึ่งทรงของตัวหนังที่ทำไอช่องตารางค่ะ มันจะมีความนูนของกระเป๋ามากยิ่งขึ้น พอมันนูนขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยดูลักษณะคือเป็นกระเป๋าคลาสสิก แต่รุ่นนี้มันคือเป็นหนังเรียบ หนังเรียบขึ้นมาค่ะ แล้วก็เป็นตัวคาเวียร์เหมือนกัน ความแตกต่างของ texture หนังหรือความคงทนเนี่ยมันเหมือนกัน ต่างแค่การตัดเย็บ ซึ่งมันมีความนูนกับ ที่เห็นว่ามันเป็นตารางมากกว่า แต่ตัวใบนี้ก็จะดูแล้วเป็นหนังเรียบแต่ยังคงให้ความเป็นคาเวียร์เหมือนกัน แล้วก็มีโซ่ตรงนี้ค่ะ ตัว Chanel เนี่ยเหมือนกันเลย รูดเหมือนกัน มีหูหิ้วแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็มีสายตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาเหมือนกัน แต่ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็มีเรื่องของหนัง คือรุ่นใหม่อะค่ะ มันมีหนังสองแบบเนาะ คือหนังที่เป็นคาเวียร์ลักษณะดูเป็นแบบนี้ กับอีกตัวหนึ่งซึ่งจะเป็นหนังที่ดูมีความ shiny มากกว่า ดูเป็นแบบคราฟ shiny ดูมีความสะท้อนมากกว่ากันอะไรเงี้ย แต่ระหว่างสองหนังเนี่ยคือเบนซ์ชอบหนังตัวนี้มากกว่า คือความที่มันดูมีความเงาของตัวหนังเนี่ย มันทำให้กระเป๋าเนี่ยดูเป็น seasonal มากเกินไป แต่ถ้าเป็นตัวแบบด้านๆอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วมันไม่ไม่มีความเป็น seasonal มันก็จะใช้ได้ในทุกโอกาส มาพูดถึงข้อดีของกระเป๋าใบนี้กับใบนั้นที่มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย อันดับแรกที่เบนได้กล่าวไปคือเรื่องของหนัง อันดับที่สองที่ Benz อยากจะพูดคือเรื่องของการรูดค่ะ คือใบนั้นเนี่ยมันรูดปิดตรงเนี้ยมันไม่ คือจะพูดว่าไงนะ มันไม่ มันไม่ปิดอย่างนี้ค่ะ มันจะเหมือนกับเปิดเปิด ซึ่งถ้าเรามาสะพายอยู่ด้านข้างค่ะ โอกาสที่เราจะโดนล้วงกระเป๋าเนี่ย Benz ว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูง ดังนั้น Benz เลยไม่ค่อยเอากระเป๋าใบนั้นออกมาใช้สักเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปสะพายอยู่ด้านข้างค่ะ โอกาสที่เราจะล้วงก็ได้สูงเนาะ เราก็ต้องสะพายแบบนี้เปิด ซึ่งก็จะแตกต่างกันไป ซึ่งใบนี้มันล้วงแล้วมันปิดแบบนี้ได้ดี ซึ่งมันก็หมายความว่าถ้าเราสะพายอยู่ด้านข้างนะคะ โอกาสที่กระเป๋าเนี่ยมันจะ มันจะยังไงนะ มันจะเหมือนกับ โดนล้วงเนี่ยมันก็จะได้ยากมากกว่า นอกจากนั้นความแตกต่างระหว่างข้อที่สามที่เห็นได้ชัดอะค่ะ ก็คือเรื่องของตัว อะไหล่ คือใบนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไหล่เงินที่มีความวาวเนาะ แต่ใบนี้จะเป็นอะไหล่ทองด้าน ก็จะได้ความวินเทจมากกว่าใบนั้น และด้วยความที่มันเป็นอะไหล่ทองด้านนะคะ กระเป๋าก็จะดู ก็ดูเก่าอยู่แล้วเนาะ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องหาว่าเออกระเป๋ามันเก่าแค่ไหนอะไรอย่างนี้ก็คือเก่าอยู่แล้ว ดูแล้วลักษณะก็คือไม่เงาใส่กับชุดอะไรได้ง่าย ข้อดีของกระเป๋าแนวที่มันมีอะไหล่แบบนี้ค่ะ ที่ Benz มองว่ามันเป็นข้อดีเลยนะ คือหนึ่งคือถ้าเราเลือกระหว่างสีทองกับสีเงินเนี่ยมันอยู่ตรงกลางค่ะ มันอยู่ตรงกลางคือมันไม่เงาเกินไป แล้วก็ไม่ทองจนเกินไป ทำให้ทำให้ความรู้สึกที่เราแบบใช้กระเป๋าใบนี้ค่ะ มันก็ใช้ได้กับทุกชุดเนาะ วันนี้ Benz ก็เลยใส่เสื้อลายเสือมาเพื่อจะสะพายให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าตัวกระเป๋าเนี่ยมันมีเฮ้ยมันพอมันหิ้วมาแล้วมันดูแบบ มันดูแล้วแบบเฮ้ยแตกต่างกันนะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ คือมันก็เป็นเบื้องต้นเนาะของตัวกระเป๋าใบนี้สำหรับใครที่กำลังมองหา ถ้าถามถึงรุ่นเก่าว่ายังมีกระเป๋าใบนั้นอยู่ในแบบเป็นมือหนึ่งหรือเปล่า คือตอนนั้นอะ รีวิวไปนานแล้วกระเป๋าเนี้ยไม่น่าจะหามือหนึ่งได้แล้ว ก็คงจะเป็นมือสอง คือสีของกระเป๋ารุ่นก่อนนะคะ มันมีให้เลือกถึงสามสีเนาะที่ Benz เห็นก็คือสีครีม สีดำ สีแดง ซึ่งถือว่าเป็นสีที่ยอดนิยม Benz จะบอกว่ามันยอดนิยมจริงๆ สามสีเนี้ย คือเป็นสีขายดีของ Chanel ถือว่าเป็นการสำหรับคนที่ซื้อเนี่ยคือทั่วๆไป แล้วก็คนที่แบบคือคนซื้อทั่วๆไปก็ซื้อสีดำอะไรเงี้ย คนที่มีกระเป๋าสีดำเยอะก็จะเลือกซื้อสีครีมกับสีแดง อันนี้ก็คือเป็นเบสิกของการซื้อกระเป๋าเนาะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกโอกาส พอมาพูดถึงใบนี้คุณ Benz เห็นกี่สีแล้ว จริงๆ Benz เห็นสีดำ สีน้ำเงินเข้ม ซึ่งปีนี้อะค่ะ จากที่ Benz เห็นเนาะ พวก Chanel สีน้ำเงินเข้มที่ได้มีการออกมาเนี่ย ความแตกต่างระหว่างสีดำกับสีน้ำเงินเข้มเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ถ้าเอากระเป๋าสองใบไม่ได้มาเทียบกันเนี่ย Benz ยังคิดเลยว่าเฮ้ยสีน้ำเงินเข้มเนี่ยคือสีดำซะด้วยซ้ำ ดังนั้นคือไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับใครที่หากระเป๋าสีดำไม่ได้ แล้วซื้อกระเป๋าสีน้ำเงินเข้มแทน ถือว่ามันใช้คู่กันได้นะในความรู้สึกของ Benz อ่ามาพูดถึงถ้าใครซื้อใบนี้ไปแล้วน้ำหนักของกระเป๋าเป็นยังไงบ้างคะคุณเบนซ์ น้ำหนักของกระเป๋ามีความเบาเหมือนกันค่ะใบนั้นกับใบนี้เบาเหมือนกันค่ะดังนั้นกระเป๋าก็คือ ใส่ของเข้าไปเนี่ยกระเป๋าก็ไม่ไม่ได้ดูแบบจะหนักมากยิ่งขึ้นดังนั้นตัวกระเป๋าทำออกมาได้ดีน้ำหนักได้ดีเบาใส่ของได้แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการกดทับถ้าเราเกิดใส่ของลงไปเยอะนะคะ อามาพูดถึงว่าเรื่องของทรงของกระเป๋าคุณเบนซ์แล้วกระเป๋าเนี่ยมันเบามันบางจะเสียทรงหรือเปล่า ตัวนี้เบนแนะนำให้ซื้อ insert อะค่ะเข้ามาใส่ในกระเป๋าอีกทีเพื่อให้กระเป๋าเนี่ยมันเป็นทรงตัว insert เนี่ยเอามาใส่ปุ๊บเนี่ยกระเป๋ามันก็จะเป็นทรงแบบนี้นี่เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ซึ่งก็ถามถามถามจริงแล้วกระเป๋ามันสวยเนาะถ้ามองจากตรงนี้ค่ะกระเป๋ามันดูแบบสวยทรงมันดูแบบ ค่อนข้างค่อนข้างสวยทีเดียวเลยแล้วก็ใส่ของได้ดี อ่าเราจะมาพูดมาเราจะมาสะพายกระเป๋ากันละกันนะคะให้ดูว่ากระเป๋าเนี่ยมันสะพายและโซ่เป็นแบบไหน นี่ค่ะ กระเป๋าสะพายแล้วจะประมาณนี้ crossbody ก็จะประมาณนี้เนาะ crossbody ก็จะสวยแบบนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เบนซ์สูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะคะตัวกระเป๋าเนี่ยจะเป็นแบบนี้เห็นไหม ดูสิ อยู่ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครที่ชอบสะพายข้างอะค่ะตัวตรงโซ่ตรงนี้ค่ะถ้าเราแบบแอบมัดนิดนึงเนาะ มัดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถ้ามัดไว้นิดนึงหรือเอาตะขอมาเกี่ยวอะค่ะกระเป๋ากระเป๋าก็จะสามารถที่จะสั้นลงได้คือสามารถหาอะไรอะค่ะตัวตะขอมาเกี่ยวตรงนี้เนาะ แล้วก็ มาเกี่ยวตรงนี้กับตรงนี้ไว้ด้วยกันเนี่ยกระเป๋าก็จะสั้นลงอีกก็สามารถที่จะสะพายข้างได้สวยอยู่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยกระเป๋ารุ่นเนี่ยที่เบนบอกไปอ่ะข้อดีของมันคือมันเก็บตรงนี้เนาะแล้วน้ำหนักของตัวโซ่มันเบา เนี่ยค่ะมันก็จะสะพายข้างแบบนี้ได้ดีดูคุณนายคุณนายเนาะ เนี่ยค่ะโอเค ก็คลิปนี้ก็รีบทำทันด่วนเนาะ อ่าถ้าใครตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อกระเป๋าใบนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คือใบนี้ช็อปไทยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะราคาของกระเป๋าอยู่ที่เท่านี้ราคาของแม่ค้าหิ้วอะค่ะก็น่าจะต่ำกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าตัวกระเป๋าหายากเนี่ยค่ะราคาก็น่าจะขึ้นไปอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เพราะว่าคือช่วงเนี้ย กระเป๋าเนี่ย เนื่องจากวิกฤตโควิดอะค่ะ กระเป๋าเนี่ยอาจจะมีการหยุดผลิตลายการผลิตทำให้กระเป๋าเนี่ยมันมีน้อยชิ้น แล้วก็มันก็เลยมีเรื่องของความหายากของตัวกระเป๋าอยู่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าใครมองหาค่ะ ก็สามารถที่จะติดต่อแม่ค้าหรือจะซื้อช็อปไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยเบนเบนว่ามันก็น่าจะยังมีของอยู่นะคะ ในการในการซื้อถ้าสมมติว่าใครเนี่ย ชอบตัว Chanel Drawstring และกำลังมองหา หรือชอบรุ่นเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี สำหรับใครที่กำลังมองหาละกันนะคะ ก็ตัวตรงนี้กระเป๋าน้ำหนักเบา และก็หูรูดเนี่ยค่ะ ก็เป็นขนมจีบจริงๆ ก็ป้องกันคนล้วง แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นคาเวียร์ที่มันเป็นหนังเรียบอะค่ะ เวลาเช็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยเบนว่ามันดูแลรักษาค่อนข้างง่าย คือใบรุ่นก่อนเนี่ยมันมันนูนนะคะ texture เวลาเลอะอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องใช้ครีมทำความสะอาดเพื่อให้ตัวรอยหนังค่ะมันไม่มันไม่ซึมไป แต่ใบนี้ก็ดูหนังเรียบดูใช้งานง่าย แล้วก็ตัวกระเป๋าตั้งทรงแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าซื้อ insert ใส่เข้าไปตัวกระเป๋าก็ค่อนข้าง ดูมีฟังก์ชันเนาะถือว่าใช้งานได้ดี แล้วก็ใส่ของค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เทียบเท่ากับไซส์ใบนั้นเนี่ยเหมือนกันเลย แต่ต่างกันแค่ใบนั้นเนี่ยมันจะมีระบายอยู่ด้านด้านข้างอย่างนี้ แต่คือใบนี้ไม่มี ตัว Chanel Drawstring ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมเป็นรุ่นที่ฮิตนะคะ ไม่ว่าจะออกมากี่แบบ ตัวแบบ original ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ตัว original รุ่นแรกอะค่ะเบนถือว่าเป็นรุ่นแรกเนาะที่เบนมองแล้วรู้สึกว่าเออมันสวย ถือว่าทำออกมาได้ดี ราคาไม่ตกมากความนิยมยังมีอยู่ ถือว่าเป็นขนมจีบที่ทำออกมาได้ดีจริงๆ ดังนั้นก็ ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับเบนในการทำคลิปต่อๆไป และสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อะค่ะ ช่วยฝากกด subscribe ให้กับคลิปเบนด้วยนะคะ ก็จะนำข้อมูลดีๆ การรีวิวกระเป๋าสั้นๆ หรือทริปหรือไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆค่ะมารีวิว ยังไงฝากกด subscribe ให้กับคลิปนี้ของเบนด้วยแล้วกันนะคะ ไงก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ